หน่อตงยอดแดงแกงไม่ได้พัทลุงหาไม่แต่ว่านครยังพี่น้องครับข้างล่างหมอแคมนั่นแหละแต่เขาว่าหน่อตงนะครับสถานที่นี้คือวัดพระบรมธาตุนะครับมีตำนานเรื่องราวเก่าแก่นะครับมีความเชื่อว่าพระบรมธาตุนครศรีธรรมราชไม่มีเงาเราไปพิสูจน์พร้อมๆกันเลย บังเอิญนะวันนี้ฝนฟ้ามืดคลึมไม่ได้เห็นแต่ว่าเรามาฟังความเห็นของพี่น้องที่ใช้ชีวิตอยู่ในพระบรมธาตุอยู่ตลอดน้องเรื่องพระบรมธาตุที่ไม่มีเงานี่น้องเคยได้ยินก็พูดไหม
เคยมีการพูดอยู่ครับ
เขาว่าเรือ
คนเฒ่าคนแก่เนี่ยเขาบอกว่าพระธาตุเมืองนครเนี่ยจะไม่มีเงาถ้าใครเห็นเงาพระธาตุคนนั้นนี่คือนึ่งจะอยู่ในเคราะห์คือว่าดวงซวยอะไรแบบนี้ครับนะหรือต่างๆนานา แต่เอาหลักของความเป็นจริงเลยนะครับผมที่ว่าคนไม่เคยเห็นเงาพระธาตุหรือว่าไม่มักเห็นกันนะครับนะเพราะนึ่งพระธาตุนี่องค์ใหญ่ เมื่อพระธาตุองค์ใหญ่เลยนะครับเงาจะถอดไปไกล เพราะว่าทอดเงาไปเลยนะครับจะไปทับกับบ้านเรือนบางอาคารสิ่งปลูกสร้างบางครับซึ่งก็ทำให้เงาเนี่ยครับมันจะกลายเป็นรูปแบบต่างๆบางที่เนี่ยไปทับกับบ้านเนี่ยบางทีก็คือว่าเงาหลังคาแบบเนี่ยครับทับมันจะทำให้ไม่เห็นเงาพระธาตุนะใช้โดรนบินนะครับนะเคยมีการใช้โดรนบินเนี่ย
ไม่ ครับ
เห็นเงาพระธาตุเนี่ยไปอยู่ถึงพุทธภูมิ
ครับ
ถนนพุทธภูมิคือเส้นหลังวัดพระธาตุครับ
ไว้กี่เม็ดนะ
เป็นรอยเม็ดครับเพราะเงาเวลาซาดมันเนี่ยครับมันจะเงาจะยืดไปครับตามการหักเหของแสงนะครับนะพอช่วงตอนบ่ายตอนเย็นเลยนะครับผมจะไปทับอยู่ที่วัดหน้าพระบรมธาตุซึ่งเงาก็จะถอดไปไกลเมื่อไปทับกับอาคารบ้านเรือนเงาของอาคารบ้านเรือนเลยเนี่ยรูปเงาก็เลยเปลี่ยนไปนะครับนะ
ก็มีคนพิสูจน์เหมือนกัน
อันนี้คือเป็นการพิสูจน์ครับเพราะว่าความเชื่อนี่มันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณมาเลยตั้งแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็เล่าสืบทอดกันมาเรื่อยๆ ที่จริงเลยเนี่ย เรื่องของเงาพระธาตุที่เขาว่าพระธาตุไม่มีเงาก็คือเขามีเจตจำนงว่า เป็นปริศนาธรรม เพื่อว่า ให้เอาปริศนาธรรมตรงนี้ครับมาคิดมาคบปัญหาให้แตกว่า เงาของพระธาตุ ให้มาอยู่ในใจคนก็คือว่าให้เห็นพระพุทธศาสนาพระธรรมคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ครับมาไว้ในใจ ไม่ใช่แค่เห็นแค่เงาผ่านไปผ่านมา อันนี้เนี่ยซึ่งบางคนเนี่ยแค่ฟังแล้วก็คือไม่ได้สืบทอด เจตนารมณ์ของผู้เฒ่าผู้แก่ แล้วก็ไม่ได้มาคบคิดให้แตกว่าที่เขาพูดเนี่ยหมายถึงอะไรเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยครับ คนนครเราเนี่ยชื่อว่าเป็นเมืองนักปราชญ์ก็คือว่าจะมีนักปราชญ์บัณฑิตมากมีคนมีปัญญามากครับ ก็คือว่าเขาจะสอนลูกสอนหลานโดยปริศนาธรรมต่างๆ
ลุงเคยได้ยินว่าปราสาทไม่มีเงาไหมอะคนเคยแล่งปะนั้นไหม
คนเคยแหลงเนี่ย เคยพูด
ซึ่งลุงเคยสังเกตไหมว่า ช่วงบ่ายช่วงไรเห็นนะเห็นเงาไหม
มันแต่ว่าเราเล่เลยเหมือนกับว่าเขาสมัยก่อนเขาสร้างเหมือนกับว่าได้ทรัพย์ได้ส่วนนะเหมือนกับพอเอาทอดไปนู่นมันจะไปทับกับเจดีย์หรือว่าหน้าจั่วอะไรเล่ไม่ไกลออกเป็นกำแพงมันไม่เคยพ้นกำแพงนะแต่ว่าถ้าว่าอันจริงๆมันจะเห็นเป็นเฮาทอดนะ
เห็นนะ
มันไม่ว่าจั่วว่ากำแพงกันเนี่ยผมก็ไม่ทราบ <laughs> ไม่ว่าหน้าจั่วหรือว่าเอาเจดีย์กันแต่ก็พูดกันแหละ ว่
อ๋อเคยได้ยินใช่
ว่าไม่แต่ถ้าไม่มีเอา
มีพระธาตุกับเจดีย์ มันแยกให้ออกนะ
พระธาตุ
พระธาตุคือเป็นธาตุของพระพุทธเจ้าพระธาตุหรือว่าธาตุของ พระอรหันต์แต่ที่นี่มันเป็นพระตันตธาตุของพระพุทธเจ้า ถึงอยู่ใน เจดีย์ แต่เอาเจดีย์มันมีถ้าแดดออกก็เห็นนี่ ออกจากฝั่ง ถ้าเดินติดขึ้นก็อยู่ฝั่งตก ถ้าตะวันตกก็อยู่ฝั่งออกมันก็สลับกันอยู่นะ
ครับ
แต่ว่า
ตรง
ตรงก็มองไม่เห็นเพราะมันอยู่ตรงไอ้ไม่มีเอานี่เขาต้องแยกให้ออกไงที่ผมบอกว่าเอาพระธาตุกับเอาเจดีย์
โอ้เจดีย์เลย
เอาเจดีย์มันมีเลย ถ้ามาช่วงเช้านี่ก็เห็นชัดต้องแดดจ้านะ
ซึ่งเอาพระธาตุนี่
พระธาตุยกในมอง
อยู่ในเราไม่เห็นเลย
เราไม่เห็นเงา องค์จริงๆเราไม่เห็นเราเรียกเป็นองค์นะพระธาตุ เรายังไม่เห็นเลยถึงเห็นเงามันเพื่อได้ ใช่ไหม พอก็บรรจุเหมือนเราอยู่ในตั้งเราเห็นแต่ตั้ง
อยู่ข้างในนู้น
เนี่ย เราเห็นแต่ตั้งนี่ข้างในเรารูปธาตุอยู่จริงนี่สมมุตินะว่าอยู่พระธาตุเราเห็นแต่ตั้ง พระธาตุเราไม่เห็นเราจะมีเงาได้เพื่อมาได้เลยเนี่ยไปนี้ตอนนี้ก็มีมาเลยแต่ว่ามันเลยจังว่ามันอยู่ ดวงอาทิตย์อยู่ในมันอยู่ กับ
ตรงกลางตรงกลาง
ตรงกลางมันอยู่แล้ว แต่ถ้าช่วงอย่างว่าดีว่ามาว่าเจ้าๆเลยนะเห็นจัดเลย ข้างล่างบางทีเขาแล่งเลยว่าได้นะความอัศจรรย์ไงความเชื่อ
ก็ไว้ไปแนวนั้นแหละ
ไอ้แนวเป็นตี <laughs> มหัศจรรย์ขึ้นมา จริงๆมันมีแต่มันมีว่าที่ว่าพระธาตุกับเอาเจดีย์เนี่ยสองอย่างต้องแบ่งให้ถูก ก็ว่าพระธาตุไม่มีเงาไม่มีเงาจริงแล้วเราไม่เคยเห็นว่าธาตุองค์จริงเราไม่เคยเห็น